สวัสดีครับพบกับผมในช่องไข่ย้อยร้อยวิวนะครับผมวันนี้เราจะไป แย่ไข่มดแดงนะครับโอ้โห
บอกจ้า
ไปกับสาวสวยนะครับดูครับ
กลับมาจะสวยกว่านี้จ้ะ
อันนี้มาจาก อเมริกาแอฟริกาใต้นะครับผม
มาจากกัมพูชาจ้าไปเลยจ้า
ขบวนไดเนี่ยฮะ ไปเลยครับ โอ้โหรถไม่แรงนะฮะรถไม่แรงนะครับ แซงเขาได้ไงเนี่ย ไปเลยครับ เราก็มาถึงโรงช้างนะครับ หน้าศูนย์นะครับ อันนี้คือต้นมะม่วงที่เราจะแย่ไข่มดแดงนะครับ โอ้โห ในหังมันอยู่ตรงไหนครับ โอ้โห ดูครับกระติกน้ำก็เป็นสีชมพูด้วยนะครับ คุณไปได้ไม้มาจากไหนเนี่ย โอ้โหครับยังใหญ่มากครับรังใหญ่มาก
โอ้โห
โอ้โหใหญ่จนมองไม่เห็นเลยครับ ดูครับ โอ้โห
เนี่ยไข่มดแดงจ้ะ
ใหญ่ไข่มดแดงนะครับดูครับคุณพ่อลิกบานะครับดูครับ นี่นะฮะ โอ้รังใหญ่มากนะครับดูครับไข่ที่ เต็มรังนะครับดูครับไข่กระเด็นออก
ดูไข่ร่วงมาแล้ว
คุณก็แทงมันตรงๆครับโอ้โหดูครับน้ำที่หกใส่หัวตัวเองนะครับ เอาได้ว่า ท่านผู้ชมดูนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระชอกนะครับดูครับเต็มหัวเลยนะครับ เทียนมากนะครับสุดยอดมากครับ
ดูมดแดงกัดแล้ว
เอาเป็นตาเด็กวะละ
กัดแล้ว
เนี่ย
เต็มตัวเลยนะครับมดแดง
ผู้ใดพลาดใส่น้ำเต็มถังเลยคงไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ น้ำไม่เต็มถังเราจะไม่เล่นสงกรานต์นะครับ ใส่ เป็นตาเด็กน้อยเนาะเดี๋ยวครับผมมาดูกันนะครับว่าไข่ได้เยอะขนาดไหนนะครับ ใส่บึ้ง
เยอะมาก
ไหนดูหน่อย
ไข่ โอ้มดแดงกัดครับโอ้โห
ไหนขอดูหน่อย
มาดูได้ครับเยอะ
ใช่ไหมนี่ ผมไม่เห็นมีไข่อะไรเลย
ดูมดแดงกัด กัดเต็มตัวไปแล้ว
โอ้โห ไหนครับ
นี
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
่ แบบ มดดูครับ
โอ้โหดูครับไข่ครับ สุดยอดมากครับ
ไข่ยั่วๆจ้า
สองลังนะครับดูครับ ไม่น่าเชื่อว่าได้เยอะขนาดนี้นะครับ
บอกแล้วครับ
เยอะมากนะครับผมไป เดี๋ยวไปดูไข่ย้อยก้อยไข่มดแดงกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านช้างแล้วนะครับ เดี๋ยวไข่ย้อยจะโชว์ให้
เมียควานช้างอยากเบิ่งมาเบิ่ง
เมียควานช้างดูนะครับ
โอ้โห โดนเกือบโดนระวังเด้อ
บอกแล้วว่าคนหากินหมาเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปก้อยแล้วนะจ๊ะ
ไปครับ
ซิมมันเนี่ยเด้อซิมซิมฉันว่ากินดอกจะซิม
ไปทางไหนครับ
อ้าวสำแดงตาวะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา ก้อยไข่มดแดงยั่วยุนะจ๊ะ ขั้นแรกนะจ๊ะเราก็จะ หั่นผัก สวยๆหั่นผักยั่วๆจ้า ได้แล้ว อร่อยนะ นี่จ้าเฮาสิเป็นการนี่เปิดไฟหน่อยนึง มันก็หกๆแน่ด้วยจ้ะก็ เฮ็ดไปด้วยจ้ะมันก็หกๆเฮาก็สิใส่น้ำหน่อยนึง เพื่อที่เฮาสิแบบ อูไข่มดแดงนะจ๊ะให้มันสุกมันสิได้แบบเวลายำไปมันสิกรอบกรอบ กรุบกรอบ ไม่แซ่บหรอกกลัว FC เอาข้าวเหนียวมาจิ้ม นี่จ้ะเฮาก็สิใส่น้ำหน่อยนึง เอารอแต่น้ำเดือดเฮาก็สิ ใส่ไข่มดแดงลงไป นี่ไข่มดแดงยั่วๆไปแหย่มาวงหนึ่งนะจ๊ะ แต่ตอนไปแหย่ก็ไม่ใช่คนนี้หรอกอีกคนนึงด้วยจ้ะมันก็ แต่ความมันแสบเนาะเห็นจากไหนมันก็แสบเนาะ ชิมก่อน แสบ ตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนเราก็จะเอาไข่มดแดงลงไป นิดนึง เราจะคั่วจากครึ่งนึงนะจ๊ะ ขอเบิดเลยบ่เพื่อมันแสบ สำนีก็พอแล้ว เฮียนะ เขาสิคั่วแค่มันสุกเลยจ้ะมันจะได้แบบ กลมกล่อมยั่วๆ
เยอะแบบไหนคะ
นี่นะจ๊ะเราก็พอแล้วเราจะปิดแก๊ส เอาน้ำออกก่อนจากน้อยน้ำมันหลายขวด แหม เขาก็เสียมากสิเนาะเขาก็ลวกแบบ เนี่ย
กรอบยัง
กรอบแล้วกรุบกรอบเบิ่งชิมมัน
ชิมก่อน
เลิศ อันดับแรกเขาอะ ใส่น้ำปลา น้ำปลาเป็นขวดนี่แหละ เราไม่ใส่เยอะนะจ๊ะมันจะเค็มนะจ๊ะเราใส่นิดนึง พอแต่นัวๆเนาะ ต่อมาก็ใส่พริกผงเลยไอ้นี่พริกคั่วเองคั่วเองกับมือแต่ไม่รู้ว่ามือใครนะจ๊ะ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปยั่วๆใส่หลายบ่ได้มันเผ็ด แล้วเราก็สิใส่ ผงนัว ใส่น้อยแสบน้อยใส่หลายแสบหลายแล้วก็เทจวกลงไปเลย จวกอีหลีเด้อพี่น้อง มันคือหลายแท้ได้ ต่อมาเราก็จะใส่ ข้าวคั่ว คั่วเองกับมือไอ้นี่ คั่วเองดีๆเราก็ใส่ข้าวคั่วลงไปจวกหนึ่ง สองจวก ต่อมาเราก็จะใส่ เครื่อง เขาคนกันจักหน่อย
ซิมเบิง บักนาวอยู่ไหนบักนาว
มะนาวไม่ใส่จ้ามันเปรี้ยวแล้วจ้า
อ๋อ
โอ้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือนี่ ของนัวของแซ่บของเหม็นของหยังกะ อันนี้ปลาแดกต้มเองนะจ๊ะ บ่ขายได้จ้ะบ่แล้วเอาไว้กินแน่จักหน่อย เอาสิใส่ปลาแดกกักถังหนึงเอาสิใส่ปลาแดกก่อนจักหน่อย เพียนะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่ก็บ่แซ่บเลย ยั่วๆจ้าหอมยั่วๆจ้า มนุษย์ได้จ้ามนุษย์ ปลาคือหอมแท้ ต่อไปได้จ้ะเฮาก็สิใส่แบบ ผักโรยเลยจ้ะ ผักโรย ถ้าบ่ใส่มันสมเขาก็เลยบ่ใส่ แต่คนมักนะจ๊ะบางคนก็กินได้บางคนก็กินบ่ได้บางคนก็แพ้มดแดงเนี่ยมันก็แล้วแต่ไผบ่แพ้ก็กินได้เด้อจ้ะเป็นอาหารชั้นสูงเด้อจ้ะสูงแห่งนี้สูงจากปลายยอดดอกม่วงอะเก็บลงมา <laughs> มันสิได้กะนี่นะจ๊ะเฮาก็คนๆนะจ๊ะจริงๆ เฮาสิคนแห้งบ่ได้มันสิเละไข่มันสิเละเฮาค่อยๆคนเด้อจ้ะ มักไผมักมันเด้อจ้ะพอเฮาคนเสร็จแล้วเนาะจ้ะเฮาก็ จริงๆมันสิมีเครื่อง
คนยังไงให้แซ่บคะ
อ๋อ
เออได้
จ้วงทั้งหมดพี่น้องเลย
จัดจานได้เรียบร้อยแล้วค่ะสวยงาม
จวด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 เขาเอิ้นว่าจวด จวดลงมาจวดลงมา นี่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  แสบไผแสบมันเด้อพี่น้องเอ้ย เออ
จับเอาเด้อ
ได้จ้า เฮาสิแต่งจานแน่กับใบหมิ่นด้วยจ้ะ เราจะเอาใบมิ้นมาแต่งจานหน่อยนิดนึง มันก็จะเขียวอืดๆอะหลานะจ๊ะ จะแต่งจานสวยงาม พร้อมลุย เฮากะสิ มากินให้เบิ่งได้จ้าแบบ เบิ่งจ้า ท่านเกษตรท่านชิมไหมจ๊ะ
นี่ครับ
อันนี้เฮากะสิชิมไหมล่ะ อยากสิบอกว่านี่บ่มี แซ่บ
กินแล้วต้องทำยังไงคะ
อร่อยมาก เอาไอเดียเฮาสิกินกับมือเนาะแบบ นี่ผักเคียงๆเนี่ย จริงๆมันต้องมีผักแจ่วมันบ่มีเนาะมันหายากเนาะอยู่นี่มันแรงเนาะ เฮากินซ้ำที่เฮามีเนาะโควิดมันก็ออกไปไสบ่ได้ อยากออกไปทุกมื้อแหละ
เอาให้เกษตรชิม
ท่านเกษตรท่านชิมยังมาชิมหน่อย
ไหน
แซ่บอีอันนี้ผักอะไรเนี่ย
อะไรนี่
อันนี้ผักอะไร
Watercress
Watercress นะจ๊ะ
อะไรอยู่
อร่อยอยู่
ไปเก็บยอดได้มาไหนนี่
Watercress นี่อร่อยมาก กินกับน้ำพริกก็อร่อย เบิ่ง
ผมว่าเขาควบเยอะเกินไปนะ หรือว่าไง
อร่อยมาก
ใช่ไหม
ใช่
ไหนเอาชิมดูเลย โอ้โหถอนมาทั้งรากเลยนี่หว่า
ถอนมาทั้งต้นทั้งโคนเลยจ้า อร่อยมาก เยี่ยม
เปิดร้านได้เลยครับ ร้านหนึ่งร้านสองร้านสามได้เลยครับ
มันต้องกินกับมือนะจ๊ะ ผมติด สวยก่อน มันต้องแบบนี้นะจ๊ะ5 นิ้วจั่วเข้ามา แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็อ้ำ อร่อยทั้ง5 นิ้วนะจ๊ะ สำหรับ FC ท่านไหนที่ไม่เคยแบบ กินอาหารชั้นสูงคือก้อยไข่มดแดงก็มาชิมได้ที่หมู่บ้านช้างนะจ๊ะ ไข่มดแดงอาจจะแซ่บนะจ๊ะแต่ไข่ย้อยแซ่บกว่านะจ๊ะแต่อย่าเอาข้าวเหนียวมาจิ้มนะจ๊ะเดี๋ยวจะนัวจ้ะเดี๋ยวจะติดใจจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า